จะมีเฮก็แล้วท่านผู้ชมลุ้นใครเชียร์ใครชอบใครเชียร์เองไม่เราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าไผ่ชนะไผ่แพ้เอาแล้วเริ่มขยับขยี้เริ่มปีกันมาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมพี่น้องเพื่อนผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับมาดูครับช่วงคนสายระหว่างเทพารักษ์หนึ่งกับเทพบุตรแสนเมืองผู้ขี่สูสีเบียดหนีกินไปสำหรับเทพบุตรแสนเมืองรับผิดชอบลูกน้ำสีแดงฝั่งด้านนู้นสำหรับเทพารักษ์นาวาหนึ่งรับผิดชอบลูกนี้ใครชนะเป็นรองชิงชนะเลิศผู้ขี่สูสีเบียดหนีกันมาแล้วครับในลูกน้ำ12ใบไม้ใครจะอยู่ใครจะไปโอ้โหคุณตลกตรงสนามว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วเทพารักษ์ก็เบียดหนีแสงขึ้นมา เทพารักษ์ก็ไม่ยอมแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วท่านผู้ชมคุยกันไม่ลงตัวแล้วในช่วงภาคบ่ายเอาเลยเอาแล้ววะใส่กันมาแบบคุยกันไม่ลงตัวแล้วในขณะนี้หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายใส่กันมาแบบระเบิดตัวตึงเลยทีเดียวใครจะอยู่ใครจะไปจับตาดูดีครับท่านผู้ชม
เอาละเว้ยเที่ยวนี้ไม่รีไม่รอไม่ขอจะช้าจะไปจะมาจะช้าผู้ใจอยู่ที่การใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเสียงลั่นพระรามแปดบูกันเลยดาวมาเลือดไทยตอนนี้เทพารักษ์นาวารับสีก็จะมาที่ต้องเจอกับเทพบุตรสุดหล่อนั่นนะครับเด็กแสนเมืองเด็กแสนเมืองพี่น้องรับเชิญโอกีซูซีโอกีซูซีอย่างดูไม่ออกอย่างบอกไม่ได้ใครจะไปไปอยู่หัวถึงหัวตาถึงใจหัวถึงหัวตาถึงใจหัวถึงหัวตาถึงใจเทพารักษ์แสนเมืองเทพารักษ์แสนเมืองเทพารักษ์แสนเมืองในสุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
ลำดับต่อไปครับเรามาดูการตัดสินเรือเที่ยวแรกในรอบภาคบ่าย รอบเอาเลยครับพี่น้องชาวเรือครับหลังจากเสร็จภารกิจกินข้าวเที่ยงเสร็จสับเรียบร้อย ขอเชิญสายหูสายตาพระเดชพระคุณเจ้าและพระคุณท่านเข้าสู่เส้นชัยครับเรือประเภทนี้เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีครับพระเถรเณรชีดูแล้วไม่เสียอาบัติต้องกีฬามาตรฐานแห่งสายนะ มาดูเรือที่ดาขบอนกับที่ ชัยชาญครับเที่ยวนี้เที่ยวที่20
เอาแล้วครับท่านผู้ชม เรือเข้าทุ่นเข้าที่เรียบร้อย ก็อย่าให้เป็นอย่างนี้นะครับ ประกาศ ผลเรือเสร็จ ก็อยากให้เที่ยวต่อไปลงมาเลยครับจะได้เร็วๆนะครับ เสร็จเร็วพี่น้องจะได้กลับบ้านแต่หัววันครับนะฮะ อ๋อ มาแล้วท่านผู้ชม
เอาละไว้เร็วทันใจไว้ทันตาพระสุธาแตกสารสาเถกระโดดกระแดงที่สองฝากฝั่งลำน้ำชีนู่นก็ชี้ไปชี้มาว่าขยับไปขยับอยู่เริ่มจะลงแรงแสงกันมาจะได้จะว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อไปลงกันหนักๆแบบเน้นๆทุ่งยาวสาวลึกไม่สนวัดใจใส่เต็มที่ขับบอลเจอกับชัยชาญชัยชาญเจอขับบอลขยับไปขยับอยู่เที่ยวนี้พี่เที่ยวที่20เป็นเที่ยวรอบภาคเช้าได้ยกยอดกระทำการแข่งขันในภาคแรกตอนบ่ายเอาเลยเที่ยวนี้ดูสายน้ำเริ่มจะแตกกระสานซาแขนและโคกีสูสีมาดูที่หน้าขับบอลขับบอลกับชัยชาญขยับไปขยับอยู่เริ่มจะลงไปแบบเต็มแรงแสงมาแล้วโคกีสูสีหัวเป็นหัวท้ายเป็นท้ายแล้วจ้า
เอาแล้วครับผู้ชมดูธิดาคำบอลกับไทยเทพไทยทันเทพไทยทันกับธิดาคำบอลโอ้โหตอนนี้มืดฟ้ามัวดินมาแล้วครับใส่เสื้อสีแดงทั้งคู่มองไม่ออกบอกไม่ถูกว่าใครจะจี้ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะอยู่ไม่ตามธิดาคำบอลรับผิดชอบอยู่น้ำสีแดงก็พยายามเทพไทยทันเทพไทยทันแล้วก็พยายามผูกกี่ถูกกี่มองด้วยตาเปล่าตอนนี้ถูกกี่ถูกกี่บอกว่าหัวกลางแล้วจะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเปรียบหนีจี้กันมาธิดาคำบอลก็พยายามเทพไทยทันก็พยายามต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพายต่างคนต่างเบียดแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละเว้ยเอาละวะนึกว่ามาแต่ของเราของเขาก็มาเอาละครับท่านผู้ชมจับตาดูดีๆเรือคู่นี้คุยกันไม่ลงตัวแล้วใส่กันมาแบบเสดอเสดอว่ายังไงครับว่ายังไงเทพใจจานกับธิดาคำบอลเอาสู้กันเข้าไปเลยเว้ย
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมแม้จะใส่กันมาขนาดไหนมันก็รู้ชะตากรรมตัวเองดีว่ายังไงร่องน้ำแดงเริ่มตะแคงซะก่อนแล้วเริ่มตะแคงซะก่อนแม่ร่องน้ำเงินเริ่มจะเชิดหน้าครับเดี๋ยวนี้พยายามขยับขยี้พยายามปีกมาพยายามบีบมาพยายามเบียดมามาทางน้ำแดงน้ำเงินใส่กันมาจ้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 าครับท่านผู้ชม
ยังไงอย่าไปสนใจกับพี่น้องครับ50สุดท้ายมาถ่ายดูสิว่าเขาจะเป็นผู้ชายหมายเลขหนึ่งนี่เทียที่เริ่มพายแรงแซงหนีมาลงน้ำที่แดงขำบอลโยงกับชายชาญเอาละดิเอาละดิโยกยาวโยกยาวโยกยาวและสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย